ราคาที่แท้จริงของบิตคอยน์ความลับที่ถูกซ่อนจากคุณ ทำไมคุณถึงมองไม่เห็นความจริง เมื่อคุณเปิดแอปเว็บเทรดดูราคาบิตคอยน์คุณเห็นตัวเลขที่ขึ้นขึ้นลงลงทุกวัน บางวันพุ่งสูงจนน่าตื่นเต้น บางวันร่วงลงอย่างน่าตกใจ คุณเถียงกับเพื่อนว่า ราคาจะขึ้นหรือจะลง คุณอ่านข่าวที่บอกว่ารัฐบาลจะปราบปรามคริปโต หรือไม่ก็ข่าวที่บอกว่านักลงทุนสถาบันกำลังแห่เข้ามา แต่คุณเคยสงสัยไหมว่า ตัวเลขที่คุณเห็นนั้นเป็นราคาที่แท้จริง หรือไม่ เพราะในขณะที่คนทั่วไปกำลังถกเถียงกันถึงแนวโน้มราคา ผู้เล่นรายใหญ่ รัฐบาลสถาบันการเงิน และเศรษฐีกำลังสะสมบิตคอยน์เงียบๆ โดยไม่ต้องการให้คุณรู้ สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นไม่ได้เป็นเพียงการลงทุนธรรมดา แต่มันคือการกวาดซื้อสินทรัพย์ที่หายากที่สุดในโลก และเมื่อถึงจุดหนึ่ง ราคาที่คุณเห็นจะไม่มีวันต่ำอีกต่อไป และอาจเป็นไปได้ว่าคุณจะไม่สามารถซื้อมันได้เลย เกมที่คนธรรมดามองไม่เห็น เมื่อวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบห้า ทั้ง สิบสอง รัฐในสหรัฐ เผยข้อมูลอย่างเงียบๆ ว่าพวกเขาได้ลงทุน สามร้อยสามสิบ ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ล้านบาท ผ่านบริษัท MicroStrategy ซึ่งเป็นบริษัทที่ถือบิตคอยน์มากที่สุดในโลก สิ่งนี้ไม่ได้เป็นข่าวใหญ่ ไม่มีพาดหัวใน ซี เอ็น เอ็น หรือ Bloomberg เพราะพวกเขาไม่ต้องการให้คุณรู้ รัฐอย่างเท็กซัส เพนซิลเวเนีย ฟลอริดา และโอไฮโอต่างออกกฎหมายให้มี Bitcoin Reserve ซึ่งหมายความว่าพวกเขากำลังสะสมบิตคอยน์เป็นทุนสำรอง เช่นเดียวกับทองคำในอดีต ในเวลาเดียวกัน เว็บเทรดแสดงราคาที่แตกต่างออกไป เพราะบิตคอยน์จำนวนมากไม่ได้ถูกซื้อขายบนแพลตฟอร์มสาธารณะ แต่มันถูกซื้อขายนอกตลาด โอ ที ซี ซึ่งเป็นตลาดสำหรับผู้เล่นรายใหญ่โดยเฉพาะ ความลับของตลาด โอ ที คุณอาจเคยได้ยินว่าบิตคอยน์มีอยู่ ยี่สิบเอ็ด ล้านเหรียญเท่านั้น แต่คุณเคยคิดไหมว่า ใครเป็นเจ้าของมันจริง ๆ เศรษฐีและสถาบันการเงินไม่ต้องการให้ราคาพุ่งขึ้นทันที เพราะพวกเขายังสะสมไม่เสร็จ พวกเขาไม่ซื้อผ่าน Binance หรือ Coinbase แบบนักลงทุนรายย่อย แต่พวกเขาทำข้อตกลงซื้อขายตรง กับเจ้าของบิตคอยน์โดยไม่ผ่านเว็บเทรด เพื่อไม่ให้ราคากระทบตลาด ซึ่งหมายความว่าราคาที่คุณเห็นบนเว็บเทรดเป็นเพียงเศษเสี้ยวของความจริง ลองคิดดูสิ ถ้าคุณเป็นมหาเศรษฐีที่ต้องการซื้อบิตคอยน์ หนึ่งพัน บี ที ซี คุณจะซื้อบน Binance แล้วให้ตลาดรับรู้ราคาพุ่งขึ้นไหม หรือคุณจะติดต่อ โอ ที ซี Desk แล้วซื้อทั้งหมดแบบเงียบๆ โดยไม่มีใครรู้ เมื่อบิตคอยน์กลายเป็นสินทรัพย์ที่คุณแตะไม่ถึง มีเศรษฐีกว่า ห้าสิบแปด ล้านคนทั่วโลก แต่มีบิตคอยน์เพียง ยี่สิบเอ็ด ล้านเหรียญ และถ้าทุกคนต้องการครอบครองบิตคอยน์อย่างน้อย หนึ่ง บี ที ซี มันจะเป็นไปไม่ได้ ในอนาคตเมื่อบิตคอยน์หมดจากตลาด ราคาจะไม่ได้ถูกกำหนดจากอุปสงค์ อุปทานในเว็บเทรดอีกต่อไป แต่มันจะถูกกำหนดโดยผู้ที่ครอบครองมัน ห และพวกเขาจะตั้งราคาที่คนทั่วไปไม่สามารถซื้อได้อีกเลย ลองนึกถึงตลาดอสังหาริมทรัพย์ในเมืองใหญ่ เศรษฐีซื้อที่ดินในย่านไฮเอนผลักราคาขึ้นจนคนธรรมดาเข้าไปอายุไม่ได้ บิตคอยน์ก็เช่นกัน วันหนึ่งมันจะกลายเป็นสินทรัพย์ที่ถูกล็อกอยู่ในมือของคนเพียงไม่กี่กลุ่ม และคุณอาจไม่มีวันได้สัมผัสมันอีกเลย คุณจะเลือกเป็นผู้ชนะหรือถูกเขี่ยออกจากเกม ขณะที่คุณกำลังดูคลิปนี้ มีคนจำนวนมากกำลังเทขายบิตคอยน์เพราะตื่นตระหนกกับข่าวลบ พวกเขาถูกทำให้กลัว และพวกเขากำลังขายให้กับใคร ให้กับผู้ที่เข้าใจมันมากกว่าพวกเขา คำถามสำคัญคือ คุณจะเลือกเป็นใคร ระหว่าง คนที่ขายบิตคอยน์ให้กับผู้เล่นรายใหญ่ หรือคนที่ถือมันไว้ และเข้าใจเกมที่แท้จริง ถ้าคุณเลือกอย่างถูกต้องในอีกสิบปีข้างหน้า คุณอาจไม่ต้องทำงานอีกต่อไป หน้าต่างแห่งโอกาสที่กำลังปิดลง หน้าต่างแห่งโอกาสนี้กำลังหดแคบลงทุกวัน คนที่เข้าใจบิตคอยน์จะไม่สนใจราคาสั้นๆ แต่พวกเขาจะสะสมมันให้ได้มากที่สุด จงถือบิตคอยน์ของคุณให้ดี กอดไว้ให้แน่น แน่น และสะสมให้ถูกต้องปลอดภัย ขอบคุณที่ติดตาม StackZ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป
Stack Sats, stay humble.